มันอยู่ไกลๆใช่ไหมล่ะขาคนใหญ่นะขาคนใหญ่แมคโครไม่ได้คนหลายใช่ไหมล่ะ
อืม ขายละสามหมื่น
เล็กลองคุยกันดูว่าเออเหลือสองแสนห้า
อืม
ไหวไหมพี่
เบ็ดเสร็จเขาเท่าไหร่
สองแสนห้า
สองแสนห้าค่าขุด
เองเองเรียนสองแสนห้า เพราะว่ามันเขาเขาเขาปรับสิบไร่เลยไงเขาไม่ได้เขาไม่ได้ว่าปกติเหลือที่หน้าสองไร่แต่บางทีเขาไม่ได้ปรับสองไร่ใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่ค่อยได้คิดมากเขาเขาก็จะย้วนย้วนพุ่นให้ถ้าเขาปรับขอบแต่ที่หน้าที่นี่เขาหลอกหน้าเองเอาดินลงไปหลอกหน้าเราไปใหญ่ไปขุดหน่อยเพราะยังไม่ได้ขุดเอาดินไปเขอขางไง
อืม อ่า อ่า
อืมอืม
มันเลยขุดสิบไร่เต็มมันเลยเขาเลยคิดสิบไร่เต็ม
สิบไร่เต็ม สิบไร่
เลยได้สองแสนห้า
สองแสนห้า
พอสองแสนห้าเองเลยได้รัวห้าหมื่น
ได้สองหมื่นห้า ได้สองสามแสน
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นเออเลยกลายเป็นสามแสนถ้าไม่งั้นถ้าเขาเรียกสามแสนที่แรกถ้าเอง
พอดี
คือรั้วนี่พี่ทำเองห้าหมื่นนี่
เออห้าหมื่น ห้าหมื่นก็
เสากี่ต้นพี่ทั้งหมด
เสาสองร้อยสามสิบ
รั้ว สองร้อยสามสิบ
มันห้าร้อยกว่าเมตร
แล้วผมแผงโซลาร์เซลล์พี่นี่ล่ะ
โซลาร์เซลล์นี่ไปซื้อมือสองมาโซลาร์ฟาร์ม
นี่ชุด
พอโซลาร์ฟาร์มโซลาร์ฟาร์มนี่เขาใช้แค่หับไม่เกินห้าปีประมาณห้าปีเขาโละ
อ่า
อืม
โละปั๊บนี่ก็ดอนเลยแผ่นละพันสองร้อยห้าสิบเงี้ยวิ่งไปเอาเองเลย
อ๋ออันนี้ครับที่ต่างให้นี่พี่
บัวทำเอง
โอ้ เจ๋งว่ะล่ะ
ก็มันไม่ได้มีอะไรตู้ตู้ control กับปั๊มเองก็ซื้อร้านอยู่แล้ว
เออ
อย่างอย่างตู้กับประทายมันไม่ประกอบให้แต่กระบัวใหญ่มันประกอบตู้ให้ประทายเองประกอบตู้เป็นไม่ได้ยากหรอกตู้แต่ถ้าว่าเองไม่อยากเองให้ประกอบ
เดี๋ยวมาสามมาเลย
จาก จากตู้ก็ ตู้ก็กล่องมันอะ
อืม
ปกติจะประมาณเก้าพันห้า
อืม
แล้วแต่แล้วแต่แรงแล้วแต่นิ้วนะนิ้วนะอะไรมันแล้วแต่อะไรไปเถอะถ้าปั๊มไว้โค้งก็แพงกว่าซัมเมอร์นิดนึงนี่
อืม อืม
อืม
ซัมเมอร์ของผมตัวอยู่ในน้ำตัวหนุนมันเก้าพันสามกันอะไรเกี่ยกันแหละแต่พอเขาประกอบตู้ให้เองใส่
อืม
พวกเบรกเกอร์ใส่กันฟ้าเดินสายยำหัวอะไรเองทั้งหมดแล้วมันตกไปประมาณจากหมื่นสองพันห้าประมาณไม่เกินหมื่นสาม
อืมอืม
ได้ตู้มาเบ็ดเสร็จเองมาถึงเองก็ มาต่อใส่ก็สาย
ต่อเลย
โอ้เจ๋วเนาะ
ต่อกันเองแล้วเต็งว่าจะต่ออนุกรมหรือต่อขนานก็แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ไฟของปั๊มเองเท่าไหร่ อืม
อืมอืม
อ๋อ
เองคำนวณเองคำนวณก่อน
นี่พี่ได้เจาะบาดาลไหมนี่
เจาะไม่ได้เข้ม
นี่
แถวบ้านนี่แถวนี้เข้ม
ก็แถวแถวนี้เค็มเนาะ
เข็มท่านที่เข็ม
แถวนี้เข้ม ที่แรกว่าจะเจาะแหละคำนวณที่อะไรเมื่อไหร่ที่แรกว่าจะเจาะมุมนั่นว่าจะขึ้นแท่งขึ้นไล่ไว้นั่นเพราะว่าต้นน้ำจะสูงนิดนึงมันจะได้ปล่อยลงมาได้หมดนะ
แล้วพี่ดูดาวมาจากไหนนี่
จากห่วยทั้งหมดเลยนี่คลองคางนี่คลองติด
มันคลองสระอบตเองอ่ะมันมี
อ๋อ
คือ
คลองรอบข้างอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ผมได้เปรียบเขาได้อย่างหนึ่งคือผมมีคลองอยู่ข้าง มีไฟถึง
ใช่
แต่ว่าที่นี่
โอ้เนาะ
แต่ที่นี่ผมจะเล่นโซลาร์เซลล์ผมจะเอาไฟมาเป็น backup ไปเฉย backup เฉพาะตอนกลางคืน
อ๋อ
ตอนวันผมจะใช้ไฟฟรีผมจะใช้แดดฟรีหมดเลย
อ๋อ
เพราะผมเหลืออยู่ที่บ้านอีกแปดแผง ตอนนี้ผมเอามาใส่เสมอตัวนั้นแค่สี่แผงตัวนี้แปดแผง ไปใช้ไดบัวไดบัวมีแต่
ยัง
ดี ซี เมื่อนอกมีแต่โซลาร์เซลล์เมื่อนั่นก็อีกแผงหนึ่ง
อืมอืม
ครับ
อะไรเงี้ย
อืม
ยังเหลืออีก
ตัวในที่เองไปซื้อไปซื้อไดบัวมันอย่างพวกไดบัวผู้สูบน้ำอยู่หนึ่งมันตัวไม่แพงเนาะ
อืม
สี่ห้าร้อยหกร้อย แต่ว่า ยังสามารถแบบ
อืม
อย่างที่แรกก็ทำเรือแหละเอาแผงใส่ข้างบน
เออ
ลากรถได้เลย แต่ว่าถังอันนี้ถังแบบนี้มันมันไม่ทน
อืม
เรียกไว้ทำไว้ ไปไปมากเลยเอ้าเองติดสปริงเกอร์มันแล้วพวกนี้
ไม่ต้องหรอก
ก็เลย เพราะพวกเองปลูกตอนนี้มันปลูกไก่ฝังมันมะพร้าวมันปลูกฝั่งล่างหมดไง
อืม
เองก็อันนี้ตักรถตักรถได้กินเป็นอะไรก็เถอะ เป็นตัวไหนพอขับมาเองก็เปิดสปริงเกอร์ตัวอะไรที่มันเปิด หน้าเองก็ทำเรือไปแค่สองไหล
อืมถ้าพออะไรต้อง
อ๋อนั่นสองไร่ใช่ไหมพี่เนี่ย
สองไหล
ที่ทำไป
ดีไม่ดีทำนาเซ็ตๆพอเริ่มน้ำอยู่ตัวหยิบปล่อยปลานิ่นเลยนะ
ใช่
เออว่ะ
เพราะว่าทำทำทำลึกเผื่อมันแล้วเผื่อเผื่อแบบประมาณของเขาประมาณนี้ไง
เนาะมันโอ้มันติดน้ำเนาะ ไอ้น้ำมันพอนั่นเนาะตั้งหาสิบเซนเนาะ
เออ จะหาสิบเซนกะว่าทีนี้ พอนี่เสร็จกับปลานิ่นเดิ่งปลาสลิดเดิ่งนี่ก็ปล่อยจับตีคู่กัน
เออ
เพราะชุดนั้นล่อไผ่ไงมันที่ลงไผ่บงหวาน
เนาะ
ไผ่บงหวานก็สร้างหมุน ไผ่บงหวานมันมันไม่มีไซยาไนด์มันไม่
อืม
ไม่ขม
อืม
ไม่ขม
อันนี้มันคือตำบลอะไรเนี่ย
กินสดได้ ตำบลนางเอตัวนี้อันนี้ตำบลนางลำ แต่ขามคลองไปจะเป็นกระทุ่มลาย
ใช่ไหม
นะ
อ๋อ
แต่ขามคลองไปนะเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเป็นเป็นกระทุ่มลายเป็น
ถึงว่าอยู่คนละ